สวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณและท่านผู้โดยสารทุกท่านครับ TEPPARAT TRAVEL ยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่ง ที่จะนำเสนอมาตรฐานความปลอดภัยทางด้านสุขอนามัย มาตรฐาน SHA SHA นั่นคือมาตรฐานทางด้านความปลอดภัย โดยเกิดจากความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และกระทรวงสาธารณสุข โดยหน่วยงานภาครัฐและเอกชนในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว SHA จึงเปรียบเสมือนตราสัญลักษณ์แสดงให้เห็นว่าผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนั้น มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในด้านบริการและการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้โดยสารและลูกค้าที่มาใช้บริการ มั่นใจได้ว่ารถของเรานั้น มีมาตรฐาน มีการทำความสะอาด มีการพ่นยาฆ่าเชื้อโรค เช็ดถู ในบริเวณที่มีการสัมผัส ในห้องโดยสาร ห้องน้ำ ตามจุดบริเวณต่างๆ และมีการเปลี่ยนผ้ารองศีรษะในการให้บริการทุกครั้ง มีมาตรการต่างๆ มีมาตรการการป้องกันตามหลักเกณฑ์ทำให้เราได้รับมาตรฐานตราสัญลักษณ์ SHA ต่อไปจะเป็นการนำเสนอภายในครับผมจากเบาะที่นั่ง เบาะที่นั่งของเรานั้นเป็นเบาะที่นั่งแบบแอร์ลัมบาพร้อมกับหมอนรองคอ จากสีไทยออโต้ซีทสุนทรียภาพแห่งการเดินทางถึงที่หมายสบายกว่ากัน บริการท่านด้วยที่ชาร์จแบต USB Charger ทุกที่นั่งครับผม และก็จากนี้ครับไปดูภาพรวมๆจากรถของเราภายในรถกันครับผม
เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจแดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไปปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไปภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดีเที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจแดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไปปล่อยใจปล่อยไปตามเพลงหากเคยผิดหวังก็เป็นความหลังไปจะมัวโศกใหญ่ร้องไห้ก็เท่านั้นหลับตาพักใจขอเธออย่าได้หวั่นดาวจะฝันจันทร์จะกล่อมคืนนี้เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจแดดออกก็ อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง ตะวันจูบลานภาก็คล้ำไป ภูเขาหลับไหลทะเลก็ง่วงนอนหากเธอเหนื่อยล้าหลับตาลงเสียก่อนจะกล่อมให้นอนขอจงหลับฝันดี เที่ยวไปตามใจไปไหนไม่เคยหวั่นสนุกไปตามกันเพื่อนฝูงเราผูกใจ แดดออกก็อดทนตากฝนก็เปียกไป ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง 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 ปล่อยใจปล่อยไปตามเพลง